ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pojjaman Channel กันอีกแล้ว วันนี้ผมไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อย แล้วแบบผมก็นั่งอยู่แล้วก็ปิ้งไอเดียขึ้นมา ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากเล่น Leatherface ที่มันเป็นสายแบบตีแบบโคตรจะแรงไปเลยไง แล้วผมก็ไปนั่งคิดนอนคิดว่า เฮ้ยมันจะเอา perk อะไรไปดีว่า คนชอบแบบไม่ยอมเล่นไง Leatherface เลยจะมาโชว์ซะหน่อยวันนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ perk กันเลย perk แรกที่เราจะเอาไปถ้าเราจะเล่น damage นี่ก็ขาดไม่ได้ Feral นั่นเอง ที่ของมันคือการเพิ่ม stat สีส้มให้มันมากขึ้นก็คือตีแรงมากขึ้นนั่นแหละ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปตีหลายทีไง ขอไม่กี่ฮิตก็เหี่ยวเป็นรากมะม่วงและอะไรอย่างเงี้ย ส่วน perk ที่ 2 ก็เป็นแบบบวก damage เหมือนกันชื่อว่า Big Swing อารมณ์แบบตีแบบง้างแขนสุดไง เพิ่มความรุนแรงกับการตีหนึ่งทีของเรา ซึ่งความสามารถของ perk เนี้ยมันจะทำให้ damage เราบวกขึ้นอีกนะ แต่ว่าเราจะใช้ stamina ในการตีมากขึ้น แต่ผมไม่สนใจอยู่แล้ว ผมขอหนึ่งทีเท่านั้น เอาแบบฟาดทีปากหวอไปเลย ส่วน perk สุดท้ายหลายคนบอกโอ้ย damage 2 perk แล้ว ไม่ผมไม่พอ perk ที่ 3 ก็ต้อง damage อีก perk ที่ 3 ชื่อว่า Wild End ความสามารถของ perk เนี้ยถ้าเราเก็บเลือดให้เต็มแบบเต็มกระเป๋าอะนะ เราจะตีแรงขึ้นอีก 20%ขอ1ฮิตเท่านั้นขอแบบเร่มแล้วก็แบบสิ้นไปเลยอะเราขี้เกียจเดินเยอะไงขี้เกียจตีหลายที เก็บกดมาจากคลิปที่แล้วซิซี่ตีนานเกินไม่ไหว เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของ skill กันบ้างอันแรกผมจะอัพมาเป็นทำให้เลื่อยมัน overheat ได้ช้าลงนะเผื่อมันไม่ตายเราจะได้ตีซ้ำได้แบบชิลๆส่วนเลเวล2นี่ผมอัพมาเป็นทำให้การแบบชาร์จเลื่อยของเราอ่ะมันชาร์จได้นานขึ้นทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะเวลาแบบวิ่งไล่อะไรอย่างนี้ ส่วนอันที่3เนี่ยถ้าผมอัพถึงนะผมจะอัพมาเป็นแบบทำให้เลื่อยมันสตาร์ทได้ทันที เพิ่มความต่อเนื่องในการไล่ล่า แต่ตอนนี้ผมยังไม่ถึงไงก็ช่างมันโอเคเดี๋ยวเรามาดู stat กันบ้างอันแรกผมจะอัพมาเป็นสีส้มตันเลยนะเพิ่มความรุนแรงในการฟาดของเรา ตามมาด้วย Endurance ทำให้เราวิ่งได้ไกลขึ้นนานขึ้นอึดขึ้น ส่วนที่เหลือมีเท่าไหร่ก็อัดไปเลย Blood Harvest สีม่วงนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้จะเป็นยังไง ผมจะสามารถฟาดคนหนึ่งทีแล้วเหี่ยวเป็นรากมะม่วงได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมารอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Let's get it on มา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 ใครเขาบอกว่า Leatherface มันไม่เก่ง เห็นไม่ยอมเล่นกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้จะเป็นยังไง Leatherface สาย damage one shot one kill ผมคิดว่ามันน่าจะ one shot one kill ได้นะ อัพมาขนาดนี้ ไป จัดไป เอ้า ตานี้ไม่มีรีแลนเหรอ ปกตินี่ตัวยอดฮิตเลยนะรีแลน ตัวบูลลี่ฆาตกรอย่างแท้จริง ก็ฆ่าไปก่อนเลยละกัน ด่านบ้าน เริ่มแล้วครับ เริ่มมาอย่างแรกตัดเลื่อยก่อน เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำโอ้เราเกิดข้างถังเลือดเลยเก็บไปก่อน เฟฟจะได้ไม่เสียเวลานะ วิ่งมาฝั่งนี้ก่อนเลยฝั่งนี้มันมีโต๊ะผมต้องรีบทำลายก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเล่นยากเกินไง ตรงนี้มีโต๊ะ ด้านซ้ายก็น่าจะมีโต๊ะนะ ถ้ามันเกิดอะต้องทำลายทิ้งไม่งั้นซวยเนี่ยตรงนี้ต้องทำลายด้วย จัดไป เสียเวลานิดนึง ไล่จะได้ง่ายขึ้นโอ้เขาหามีดกระดูกว่ะ เซอร์พวกนี้ไม่เก็บเสียงนะหลังๆ ปู่ตื่นไวทุกตา ดูแถวนี้ซิมีใครไหมจ้าตรงนี้มีรูพังไปก่อน นั่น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 อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพี่ไปนะจ้ารอแป๊บหนึ่งนะ มาทางนี้ครับเขาน่าจะเก็บ lockpick แถวๆนี้ อยู่ไหน เอาไปไหนละโอ้นั่นไงนั่นไงห้องเทพห้องเทพ หันโต๊ะตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเล่นยาก ตรงอุโมงค์ตรงนั้นผมต้องทำลายด้วยนะไม่งั้นเขาจูเข้าห้องเทพง่ายเกิน นี่ทำลายตรงนี้ไปด้วย เขาน่าจะยังมีบางคนที่อยู่ใต้ดินนะ เดี๋ยวไปดูห้องเด่นดิ พี่มาแล้วชาร์จเรื่อยมาเลย เย่ นั่นไงเอ็นนาไปไหนอย่าฮู้ เรียบร้อยหนึ่งศพเฮ้ยอย่า แอนนาก็แอนนาเถอะเจอ Leatherface สายดีเข้าไป เหี่ยวไปเลยจ้า มีอีกไหมอยู่นู้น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 อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เขาอยู่ห้องอ๋ออยู่อุโมงค์ ผมไม่ตามดีกว่าไหมทำลายตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้มันเข้าอุโมงค์ง่ายเกินถ้าไม่ทำลาย ที่จริงมันต้องไปทำลายอีกอันหนึ่งด้วยข้างหลัง ฝั่งนี้ เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อเอ็กซี่เศร้าเลยกู นึกว่าจะได้ฟาดคนแล้วเมื่อกี้ มันต้องมีคนอยู่ข้างล่างอีกดิ ไปไหนละ ขอตีหน่อยได้ไหมขอแค่นั่นนั่นนั่นอันนาน้องตอนนี้น้องตอนนี้ไปไหนจ้า น้องตอนนี้รอพี่หย่อยด้วยน้องตอนนี้เขาเดินไปทางไหนวะ ขึ้นข้างบนหรือเปล่า ขึ้นข้างบนหรือเปล่า น่าจะขึ้นข้างบนตรงนี้มีฟิล นี่ไงนี่ไงอ๋อเพื่อนนี่เอง ทางไหนผมต้องไปทำลายโต๊ะ ข้างหน้าด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเล่นยาก เราด้วย เราก็จะเล่นยากเหมือนกัน แซม เราเลือดเต็มมาตอนนี้ ฆ่าคนมาคนหนึ่งเมื่อกี้ เอาเลือดให้ปู่ไหมไม่ดีกว่า ยิ่งผมมีเลือดเต็มผมยิ่ง damage แรง จะได้แบบ one shot one kill แบบชัวร์ 100% นะ โอ้ยมันเดินติดกันไปหมด ข้างนอกมีอะไรไหม แต่ถ้าเฟนวิ่งไวครับต้องเดิน ตัวลาดตระเวนบ่อยๆ โอ้เขาเปิดไอ้นี่แล้ววะ อยู่ไหนมันต้องอยู่แถวนี้แหละ แล้วใครมันมาล็อกเนี้ย พังมันไปก่อนแล้วกันครับเขาต้องอยู่แถวนี้แน่นอนผมว่า เพื่อความชิคๆฝั่งนี้พังไปก่อนครับ พังจุกต้องพังให้หมด เมื่อกี้เขามาเปิดฟิลนะเดี๋ยวผมต้องเดินไปดูอีกรอบนึงเนี่ย ห้องนี้มันจุกง่ายครับมันออกได้หลายทาง เราต้องค่อยๆทำลายไปนะเขาจะได้เล่นยาก แต่ฟิลมันเปิดแล้วเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปดูฟิลบ้างนะเนี่ย ขึ้นไปดูฟิลดีกว่า ฟิลอยู่ด้านขวา หวัดดีครับมีใครมาเนียนเปิดหรือเปล่า ฮาแน่ ขอทีเดียวเท่านั้น เพลินๆ โคตรแรง ตีแบบ ไม่ต้องสน เลือดจะเยอะแค่ไหนขอหนึ่งที แต่มันต้องชาร์จมาด้วยนะ ประตูยังไม่เปิดโอเค ฝั่งนี้ยังไงบ้างโอ้ยติด โอเคอยู่เปิดไฟไปก่อน เดี๋ยวเขามันเนียนเดี๋ยวเขามันเนียนไม่ได้ไม่ได้ generator อยู่บ้านโรงนาโอเคเดี๋ยวไปดูหน่อย หวัดดีครับมีใครอยู่ไหม hello ไม่มี ไปดูแบตดีกว่า สายลาดตระเวน มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ยังโอเคยังโอเคนั่นนั่นอ๋อเขาอยู่ใต้ดิน โอเคปลอดภัย แต่มันเหลืออีก2คนนะ ผมเลือดโต๊ะตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมก็อยากให้เลือดปู่นะแต่แบบ ถ้าเลือดเราเต็มเราตีแรงขึ้นอีก 20% เลย หวัดดีครับอ๋อเพื่อน encounter แล้ว ไฮไฮ เดี๋ยวลงไปช่วย อุ้ย basement เปิด โห ไม่ได้เฝ้าแป๊บเดียว ผมต้องมาบล็อกทางว่ะ อ๋อตายแล้วคนหนึ่งเหลืออีกหนึ่งศพ นี่ยืนอัดรูไปเลยแน่นๆรอครับ เขาต้องลงมาแน่นอน เราแค่รอตอนนี้ โอ้โห ดงแห่งควัน มีไหมเพื่อนมันมาหรือเปล่า ผมบล็อกทางนี่ชาร์จเลย อ๋อตายแล้ว สุดยอด นี่มันห้องลมแก๊สชัดๆ โอเค GG ครับผมตานี้โหเป็นไง ทีเดียวตายอ่ะ Leatherface ใครบอกไม่เก่ง โอเคตานี้มันสั้นเดี๋ยวผมไปต่อกันเกมต่อไปเลยละกันครับ มาแล้วเกมที่2เกมที่2ดูซิว่าตานี้เราจะสามารถแบบ one shot one kill ได้หรือเปล่า เสียบตะขอไปก่อน F โอ้ตานี้ไม่มีใครเล่นน้องจูลี่อ่ะผมชอบนะน้องจูลี่อ่ะที่จริง เป็นหนึ่งในตัวที่ผมสามารถตีทีเดียวตายได้ ยกเว้นเขาจะเอา perk แบบหยดน้ำมานะ ที่จริง perk หยดน้ำมันดีนะคุณผู้ชม หลายคนชอบคิดว่ามันไม่ค่อยดี มันกัน Leatherface one shot ได้อะ โอเคเริ่มเกมมาเราไปดูฝั่งนู้นก่อน นี่ไงน้องคอนนี่ มาถึงเจอเลย จะจุกหรือเปล่าไม่มันจุกมันจุกเขาวิ่งไปดูนละ เดี๋ยวซ้ายขวามือนี่ใครล่ะ เนียนเหรอคิดว่าจะหลบพ้นสายตาน้องหย่อยไปได้เหรอจ้า เขาแทงไปก่อนอุ้ยไม่โดนมันรวดเร็วดังสายฟ้า ผมต้องไปอ้อมว่ะ เฮ้ยนั่นใครอ่ะ เพื่อนหรือ เซอร์อ่ะเมื่อกี้ พังกันนี้ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเขาจุกง่าย อย่างน้อยถ้ามีทางยาวให้เล่นเราตีได้ครับ ถ้าทางจุกเยอะนี่ Leatherface หน่อยเลยทำอะไรไม่ได้นันดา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  เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะขอคุยด้วยได้ไหม one shot one kill อย่าให้ผมเจอหน้า และเป็นทางยาว โอ้นั่นเนี่ยน้องแอนนาขึ้นไปละไม่ทันหรือเปล่า ตอนนี้เปิดหน่อยทันอยู่ทันอยู่ไปไหนจ้า execute คิวแบบรัวๆ เหลือน้องคอนนี่เหลือน้องคอนนี่เมื่อกี้มันหลุดพ้นสายตาเอ้าอยู่ตรงนี้ โอเคเพื่อนฆ่าแล้วโอ้โหมันจับ ตัวอะไรวะเนี่ยไม่ต้องไล่เยอะไงขอเจอหน้าแล้วมีจังหวะฟาดทีเดียว เอ้าเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ เหลือน้องรีแลนว่ะ ผมเกลียดตัวนี้จัดเลย รีแลนอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวเลื่อยโต๊ะตรงนี้ก่อน นึกว่าเกมจบแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ เขามาตายด้วยกันเฉยเลย กะจังหวะชุลมุนอย่างเงี้ยเหรอ กะจังหวะชุลมุนแล้วปีนขึ้นบันได ถ้าผมอยู่คนเดียวเขาอาจจะทำได้นะเพราะเรามี delay ที่ต้อง execute ไง เหลือรีแลน เมื่อกี้ล่าสุดอยู่ข้างบน ถ้าเผื่อเขาก็โดดลงมานะขอเดินข้างล่างอีกหน่อย พังจุดจุกหน่อย เขาเจอคนหรือเปล่าวะทำไมเขาวิ่งดูมีจุดหมายจัง ตรงนี้ผมเล่นเซอร์ผมชอบแอบ ขอตีก่อนตีเช็ค <laughs> ไม่มี เวลาผมเล่นเซอร์ผมชอบแอบจุดนี้ เผื่อมันอยู่ตรงนั้น ผมควรขึ้นไปข้างบนหรือยังวะ ยังไม่อยากขึ้นน่ะ ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ข้างล่าง เพื่อนเจอแล้วครับโอ้ยทางไหนเนี่ย โอ้ยหลงทางครับ ทางนี้เปล่าโอเคทางนี้ เพื่อนเรามาช่วยแล้ว เรามาช่วยแล้วไปไหนอะมันไปไหนเพื่อน ด้านหลังเหรออ๋อประตูนู้นโอเคโอเคโอเค มาแล้ว มันมือจริงๆจบเกมไปนี่ไงทำไมไม่ยอมเล่นหย่อยกันตัวมันขนาดนี้ one shot one kill นะ ยังไงก็ GG ครับผมก็สำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปก่อนนะครับยังมันมือไม่หายใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พจแมน Channel ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปไว้เจอกันบ๊ายบาย